สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC ชายใหญ่ที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับ มาดูมาชม งานตัด เลเซอร์นะครับ วันนี้ผม นำเหล็กมาตัดชิ้นงานนะครับ ไปประกอบ S700 นะครับ ไปทำระบบ เปลี่ยน เขาเรียกว่า วางชุด เฟืองท้ายนะครับ ชุด ขอบแท่นพาวโบกี้นะครับ แปลงจากรถ ถุงลมนะครับ เป็นแท่นแหนบนะครับ เราต้องมาตัดอะไหล่จาก คืองานต้องการให้มันเนียนนะครับ ผมเลยมาตัดเลเซอร์นะครับ ส่วน แก๊สก็สามารถตัดได้นะครับ แก๊สก็สามารถตัดได้ แต่ว่างานมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ ตัดแก๊สต้องไปเจียอีกครับ แต่ตัดเลเซอร์นี่จบไปเลยนะครับ ตัดมันจะช้านิดนึงตรงรูนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นตรงแล้วเร็วนะครับ นี่นะครับ ตอนเจาะรูนะครับจะช้านิดนึงนะครับ นะครับ แต่เพื่อความ เนียนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับตัดขาดไปแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ รอยตัดมองแทบไม่เห็นนะครับ
ไอ้ก็ลอย ไอ้ก็ลอยเอาไอ้นั่นกรีดเส้นตีเส้นเฉยๆนะ เอาไปเรื่อยไม่ตีเส้นเลยไม่ต้องกรีดหรอก
เส้นนี้เป็น ยังไม่ขาดนะครับ น่าจะเป็นรอยกรีดไว้เพื่อจะให้ช่างพับอีกทีหนึ่งพับสะดวกนะครับ แต่เส้นที่กำลังตัดนี่ขาดแน่นอนครับ นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นเส้นไว้พับนะครับ เส้นนี้ยังไม่ขาดใช่ไหมครับ
เป็นเส้นฟางซื้อครับ
เป็นเส้นไว้พับใช่ไหมโอเค
อ๋อเกียร์อยู่เกียร์ด้วยกัน อ๋อเกียร์ด้วยกันนะ
นี่ดูครับ พนักงานตัดนะครับ ชิวเลยครับ <laughs> กินไอติมเสย สบายมากครับ ตอนตัดเส้นน่ะไม่นานเนาะ จะนานตอนเจาะรูเนาะ ถ้าหนาๆก็จะช้ากว่านี้อีก
ช้าเยอะมาก
เลเซอร์ครับ
ทำงานกินไอติมอยู่เลยดิ
นี่ครับ งานตัดจะ มีความแม่นยำสูงนะครับดีกว่าเราจะเอา สว่านเจาะนะครับ เราจะมาร์กจุดแล้วก็ใช้สว่านเจาะ ก็มีโอกาสเคลื่อนดีนะครับ ถ้าเราเจาะแบบนี้ไปนี่ เที่ยงตรง 100% นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม3ชิ้นนะครับ เส้นมันเล็กเกินครับ นี่ คมมากเลยครับ นี่ครับ ทำแบบนี้จะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ ความ แม่นยำสูงนะครับ ผมให้ ทางช่างเขากรีดเส้นไปให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราประกอบแล้วก็ให้มาให้ตรงเส้นนะครับดีกว่าเราไปใช้ตลับเมตรวัดอีกรอบนึงนะครับ งานเนียนๆแบบนี้ครับสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรชายใหญ่เลยครับ 0849295537 นะครับประกอบรถนะครับผม รถนอกแท้ทั้งคันนะครับ6 ล้อ 10 ล้อ 12 ล้อนะครับได้หมดครับ ส่วนใหญ่แล้วเฟรมที่มันติดมากับแท่นโบกี้นะครับมัน จะผุนะครับเราจะต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่บางที่เขาก็ใช้วิธีการ ต่อเอาครับต่อปีเอาครับ สำหรับผมใช้ เอาเหล็กใหม่เลยครับ พับง่ายนะครับ ลูกค้าก็จะ ประทับใจมากกว่านะครับ แล้วก็ เสร็จตรงนี้แล้วก็จะเป็นวิธีการ เอาไปพับอีกรอบนึงนะครับ พับก็ไม่ต้องวัดนะครับ เพราะว่ากรีดเส้นไปเรียบร้อยนะครับ เส้นชิ้นงานครับ คมมากครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการพับนะครับ พับเอาปีกนี้ให้มันฉากขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไปทำเป็นแผ่นซับคัสซีนะครับ ตอนนี้ช่างก็พักเบรกครับ พักเที่ยงนะครับ ตอนบ่ายค่อยมาเริ่มงานต่อ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ